สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับบอสหนิง ส่งออกตลาดยุโรปเป็นชาแนลนะคะของบอสหนิง ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้บอสหนิงก็มาลงคลิป เพราะว่าบอสหนิงบ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อแล้วพี่น้อง คาจะยากงานนะคะ มา มื้อนี้บอสหนิงจะมาตอบคำถามเนาะ สำหรับ FC ที่ถามเข้ามาว่า ได้อะไรจากสามีฝรั่งสินสอดทองหมั้น โอ้ เปิดเผยครั้งแรก ขนาดพ่อแม่ยังไม่เคยบอกเลยนะคะเนี่ย ขนาดแม่บอสหนิงน่ะ บอสหนิงก็ยังบ่เคยบอกเลยนะคะ ในคลิปนี้คลิปแรกเลย สินสอดได้อะไรจากสามีฝรั่ง ได้เรียนรู้ค่ะ ได้ความรู้เยอะมากนะคะ บอสหนิงยอมรับว่าบอสหนิงร่ำรวย แล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นมาได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ ศักยภาพนะคะของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ในเรื่องของวิสัยทัศน์ต่างๆ เป็นเพราะว่าแฟนบอสหนิงเป็นคนสอนนะคะ บอสหนิงได้ชีวิตใหม่ก็เพราะว่าแฟนบอสหนิงเป็นคนให้ความรู้นะคะ เป็นคนเกลา อันนี้ก็สิ่งได้หลายเติบนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนบอสหนิงในวันนั้นกะบ่มีบอสหนิงในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแฟนบอสหนิงเป็นคนเกื้อกูล แล้วก็เป็นคนผลักดันให้บอสหนิงมีวันนี้ ได้สินสอดทองหมั้นเท่าไหร่ บอสหนิงได้สินสอด 1 ล้านบาท แล้วก็ได้ธุรกิจและบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านเนี่ยบอสหนิงซื้ออยู่ระยองนะคะ บอสหนิงบ่ได้ซื้อบ้านสำเร็จรูป แต่ว่าบอสหนิงทำบ้านนะคะ ซื้อที่ดินก่อน ซื้อที่ดิน 5 ไร่ แล้วก็ทำบ้านนะ ถามว่า อุ๊ย คือโชคดีแท้ ไม่ได้เชิงโชคดีนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะเราคู่ควรและเราเลือกนะคะ ทุกคนเลือกนะคะ คำเดียวก็คือเลือกนะคะ บ่เลือกบ่ได้นะคะ การที่เราจะมีแฟน ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาใครมาเป็นสามีก็ได้นะคะ แต่เราต้องดูดีๆ คำว่าดูดีๆ ก็คือไม่ได้หมายความว่าต้องเลือกคนที่รวยแล้วก็สามารถเปย์เราได้ แต่ความหมายของบอสหนิงก็คือควรจะเลือกคนที่เขามีความดีนะคะ เป็นคนดี แล้วสามารถที่จะมีความเป็นผู้นำที่จะทำให้เราสามารถพึ่งพาเขาได้ ไม่ว่าในวันที่เรามีหรือไม่มี วันที่เราทุกข์หรือว่าวันที่เราสุขนะคะ ช่วงที่บอสหนิงรู้จักกับแฟนน่ะ รู้จักกับแฟนนะคะ เป็นช่วงที่พอดีแฟนเขาจะมีการย้ายงานนะคะ แล้วก็บริษัทจะปิดโตลงนะ กะบริษัทกะจ่าย พอดีแฟนได้เงินบำเหน็จบำนาญอะไรพวกนี้แหละนะคะ เขาก็เลยแบบว่า แฟนก็เลยให้นะคะ เป็นเงินสินสอด 1 ล้านบาท แต่บอสหนิงจะ เว้าให้ฟังแบบนี้ว่าเงินสินสอดที่บอสหนิงได้1 ล้านบาทเนี่ยบอสหนิงเอาไปใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้ คุณพ่อคุณแม่นะคะบอสหนิงบ่ จัดงานแต่ง บอสหนิงจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าเงินล้านก้อนแรก ควรจะใช้ให้เป็นนะคะ ลองคิดเบิ่งว่าถ้าเกิดว่าบอสหนิงบอกแม่บอสหนิงว่าแม่แม่หนิงได้เงินค่าสินสอดเนี่ยล้านหนึ่ง อันดับแรกเลยนะ คนอีสานนะคะ บอสหนิงจะบอกให้ฟังเลย สิ่งแรกที่เพิ่นจะเฮ็ดก็คือประกาศ หลังจากนั้นจัดงานแต่งอย่างองอาจอย่างใหญ่โต เสร็จแล้วเงินก็จะหายไป กับวันสองวัน หนี้สินก็ยังคือเก่า ใช้หนี้ก็บ่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอสหนิงทำกับเงินสินสอด1 ล้านบาท บอสหนิงใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้พ่อกับแม่หมด บอสหนิงก็จะสบายใจนะคะบ่ต้องมานั่งแบบรับภาระ เห็นบ่คะ นี่เป็นการตัดสินใจที่บอสหนิงรู้สึกภูมิใจมากที่สุด นั่นก็คือการบ่จัดงานแต่งค่ะทุกคน ผูกข้อไม้ข้อมือ กินข้าวนะคะ ทานข้าวที่ร้านอาหารกับพ่อแม่แฟนแล้วก็แฟน แล้วก็ครอบครัวของบอสหนิงบ่กี่คนเนี่ยนะคะเมิดเงิน ค่ากินข้าวอยู่ร้านอาหารนี่บ่ถึงหมื่นค่ะทุกคน ผูกข้อไม้ข้อมือจบ นะคะ เงินล้านเอาไปใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นี่คือสิ่งที่บอสหนิงอยากจะ เตือนนะคะ หลายๆคนเลยว่า มีเงินล้านก้อนแรก ใช้ให้เป็น ใช้ให้ถูก ลงทุนให้เป็นนะคะ แล้วก็บริหารให้เป็น เพราะฉะนั้น สิ่งที่บอสหนิงอ่ะบริหารจัดการกับเงินมาตลอดในชีวิตของบอสหนิงที่เฮ็ดให้บอสหนิงสามารถที่จะ อยู่ได้จนมาฮอดทุกมื้อนี้ก็คือ ไม่ต้องอวดนะคะ ถ้าไม่รวยจริงๆเนี่ยบ่ต้องไปอวดรวย นะคะ เพราะว่ายิ่งเฮาอวดรวย ยิ่งเฮาบอกว่าเฮามี นะคะ เดี๋ยวกะผู้นั้นผู้นี้มาแม่นบ่เออนะคะกะเลยอ่ะเว้าสู่ฟังนะคะ นี่ก็คือสินสอดที่บอสหนิงได้เนาะนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่บอสหนิงบ่เคยเว้าสู่พ่อกับแม่ฟังเลยนะคะ ว่าบอสหนิงได้สินสอด1 ล้านบาทพ่อกับแม่รู้แต่ว่ามีเงินใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้เพิ่นก็ดีใจนะคะ เสร็จแล้วพ่อกับแม่บอสหนิงก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังเพราะว่าบอสหนิงก็บอกว่าเออแฟนบอสหนิงก็อยู่ในระดับกลางนะคะ แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆได้อยู่กินนำกันแล้วก็อยากสร้างครอบครัวนำกัน ก็ถือว่าเอาเป็นว่าแฟนซอยใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้กับพ่อแล้วเนาะผูกข้อไม้ข้อมือพ่อกับแม่บอสหนิงก็โอเคนะคะก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะคะ หลังจากที่อยู่กับแฟนมาได้ประมาณจักปีกว่าๆแฟนก็ เฮ็ดบ้านให้นะคะ เพราะว่า พ่อกับแม่บอสหนิงอะยังบ่ทันได้มีบ้านนะคะ หมายถึงว่าบ้านที่จะอยู่ระยองนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ของบอสหนิงเนี่ยย้ายมาอยู่ระยองแล้วก็มาทำงานอยู่ระยอง แต่ว่าอยู่ระยองเนี่ยบ่มีบ้านก็เลยตัดสินใจซื้อที่ดินนะคะแล้วก็สร้างบ้านให้แม่ได้มีที่อยู่อาศัยแบบสะดวกสบายบ่ได้ลำบากอีหยังแล้วก็นี่แหละค่ะก็นี่คือสิ่งที่บอสหนิงได้จากแฟนบอสหนิงนะคะ สิ่งที่บอสหนิงอยากจะให้คำแนะนำกับสาวไทยหลาย ๆ คนนะคะว่าหนึ่งแหละในเรื่องของการบริหารจัดการเงินเนาะนะคะ เงินเนี่ยบ่ได้หมายความว่าเฮาหาได้ง่ายๆสองได้มาแล้วก็ต้องใช้ให้มันเป็นบริหารให้มันเป็นนะคะ แล้วก็ลงทุนให้เป็นบ่แม่นเงินเนี่ยเฮาได้มาแล้วคันเฮาบ่ลงทุนต่อยอดบ่ทำธุรกิจเนี่ยคือเงินมันจะหมดไปเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือญาติพี่น้องทางเมืองไทยต้องมีวาระนะคะบ่มีวาระบ่ได้เพราะว่าถ้าคุณไม่มีวาระในการจุนเจือทางบ้านเนี่ยนะคะ ความหมายของบอสหนิงทางบ้านก็คือญาติพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบอสหนิงแนะนำให้ทุกคนน่ะเลี้ยงดูจนพ่อแม่ของเฮาเนี่ยจะบ่ได้อยู่กับเฮาต้องเลี้ยงดูให้ดี คุณต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดี หลายกว่าชีวิตของคุณซะอีกนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ที่มีบุญคุณเนาะแต่ว่าญาติพี่น้องเนี่ยนะคะเฮาสามารถที่จะสนับสนุนได้ชั่วครั้งชั่วคราวตามสถานการณ์ที่มีความจำเป็นหรือไม่จำเป็น แต่บ่ได้หมายความว่ากลับเมืองไทยยามใดก็สิไปให้กันให้ไปเรื่อย หรือว่าส่งเงินไปให้เรื่อย โดยที่เขาเจ้าก็บ่ได้ทำมาหากินอีหยังแบบนั้นก็จะบอสหนิงเลยว่า ถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็จะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวบอสหนิงอยู่กับแฟนบอสหนิงเนี่ยนะคะแฟนบอสหนิงเขาทุ่มเทกับบอสหนิงก็จริง แต่บ่ได้หมายความว่าบอสหนิงเนี่ยบ่มีวาระนะคะบอสหนิงก็มีวาระในการขอ แล้วก็บอสหนิงก็มีวาระในการที่จะบ่ได้ขอกับแฟนนะคะ แล้วก็บอสหนิงก็เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน บอสหนิงชอบในการเรียนรู้ แล้วก็บอสหนิงก็หาเงินด้วยตัวของบอสหนิงเองนะคะ บอสหนิงบ่ได้มานั่งขอเงินแฟนอยู่หมดปีหมดชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งในช่วงที่แฟนของบอสหนิงธุรกิจมีปัญหาหรือว่าเจอวิกฤตบอสหนิงก็มีเงินก้อนที่จะ support แฟนของบอสหนิงด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยแหละบอสหนิงอยากให้ทุกคนนะเอาเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าการใช้ชีวิตของแฟนกับแฟนฝรั่งเนี่ยนะคะ หรือว่ากับคนไทยก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ เราไม่สามารถที่จะเป็นผู้รับไปได้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายรับตลอด โดยที่เขาบ่ได้มีคุณค่าอหย่างในตัวเอง หรือว่าแสดงให้เขาเห็นถึงศักยภาพของเขาเนี่ยก็บ่แปลกค่ะที่เขาดูถูก